สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานไพ่อยากบอกอะไรกับคุณของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากันยายน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของชาวธาตุไฟก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นพลังงานไพ่ The Hierophant เป็นพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ หรือการที่เราไหว้พระปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิหรือการฟังเทศน์ฟังธรรมในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะ มันเหมือนด้วยเซนส์ของเราด้วยการมีสติของเราจะสามารถผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีไปได้ หรือมีพลังงานไพ่ครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษาคอยแนะแนวทางเหมือนมีเซนส์และความรู้สึกของเราที่ยังรู้ในเรื่องอนาคตและยังรู้ในเรื่องเหตุการณ์ของตัวของเราเองมีพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมในช่วงนี้มีเหตุการณ์ที่จะต้องเดินทางต่างสถานที่ต่างเหตุการณ์มีเรื่องราวใหม่ๆมีเรื่องราวดีๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณมีไพ่พลังงานไพ่ Nine of Cups เป็นกัลยาณมิตรที่ดีคอยช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีคนรู้จักที่ดีคนรู้จักที่ช่วยเหลือและเกื้อกูลและเกื้อหนุนซึ่งกันและกันสำหรับบางท่านอาจมีการที่อธิษฐานขอพรในเรื่องความรักคุณกำลังจะได้พบเจอกับคู่คนที่อธิษฐานขอพรร่วมกันมามีพลังงานไพ่สิบถ้วยความเติมเต็มความห่วงใยการดูแลการเป็นครอบเป็นครัวถามถึงเรื่องความรักในช่วงนี้มีการที่พัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ที่จะเป็นครอบเป็นครัวซึ่งกันและกันสำหรับบางท่านอาจเป็นครอบเป็นครัวด้วยกันแล้วการดูแลการเอาใจใส่ซึ่งกันและกันมีพลังงานไพ่แปดเหรียญแปดเหรียญคือความทุ่มเทความตั้งใจความพยายามในช่วงนี้ชาวธาตุไฟอาจมีการที่เราโฟกัสในหน้าที่การงานความรับผิดชอบในตัวของเราเองคุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ทุ่มเทด้วยหัวใจด้วยความรู้สึกของคุณ The Magician เป็นพลังงานไพ่คนที่มีเซนส์และลางสังหรณ์คนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเหตุการณ์การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเป็น Infinity คือการที่เรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุดของคุณการเรียนรู้การเพิ่มศักยภาพการเพิ่ม ความรู้ให้กับตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้เป็นพลังงานไพ่ประสบการณ์ที่ผ่านมาคุณเคยเรียนรู้กับอดีตที่ผ่านมาแล้วการที่เราเรียนรู้กับอดีตที่ผ่านมาเราจะไม่ซ้ำพลังงานเก่าๆพลังงานเดิมๆสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆแต่พลังงานเก่าๆและพลังงานเดิมๆยังอยู่ในความรู้สึกของเรามันอาจมีเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วเกิดขึ้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญคือการเฝ้ารอคือการรอคอยคุณกำลังรอคอยในเรื่องความรักที่มีคนที่จะเข้ามาในความรักในช่วงนี้นะการพบเจอกันมันมีการที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาถึงต้องมาพบมาเจอมาทุกข์มาเศร้ามาเสียใจมาผิดหวังมาสุขมาสมหวังนะมีพลังงานไพ่ห้าดาบการเลิกราการหย่าร้างสำหรับบางท่านอาจมีการที่ได้ไปตัดจบในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณหรือมีคนที่ใช้อารมณ์ใจร้อนคนที่วู่วามมีพลังงานไพ่ความรู้สึกในตอนนี้เราอาจเป็นฝ่ายที่กลับมาอยู่ในมุมของเราในที่ของเราในแบบของเราหนึ่งดาบความจริงความชัดเจนความลับที่ไม่มีในโลกใครปกปิดใครซ่อนเร้นความลับกำลังที่จะเปิดเผยนะครับเป็นพลังงานไพ่ในสิ่งที่เป็นจริงและความเป็นไปการยอมรับในตัวตนและในความรู้สึกที่แท้จริงของเราในช่วงนี้อุปสรรคหรือปัญหาที่เข้ามาคุณจะสามารถผ่านเรื่องราวกับปัญหาของคุณไปได้มีพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีสายลมลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วความเด็ดเดี่ยวความพยายามความเข้มแข็งคุณเป็นคนที่เผชิญหน้ากับความปัญหาทุกปัญหาอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยผิดหวังเคยเศร้าเคยเสียใจแต่ในความรู้สึกของเรามันอาจจะเป็นความรู้สึกของเราที่บอกกับใครไม่ได้ความรู้สึกที่อยากได้รับกับคนเข้าใจกับคนแคร์ใจกับคนที่ไว้ใจโอกาสที่เราจะมอบให้ใครสักคนในความรักความสัมพันธ์ต้องเห็นคุณค่าในความรู้สึกซึ่งกันและกันนะความใจเด็ดความเด็ดเดี่ยวของคุณคุณเป็นคนที่ใจเด็ดและเด็ดเดี่ยวในความรู้สึกของคุณในตอนนี้นะครับเป็นไพ่ของการที่ความคำแนะนำการปฏิบัติตามคำแนะนำที่ดีของตัวของคุณเองความเชื่อมั่นในตัวคุณและคุณจะรู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับคุณการดูแลและการเอาใจใส่ในตัวของคุณเองหลังจากประสบกับการเรื่องราวต่างๆมีสิ่งมากมายที่เข้ามาในวันเวลาและเวลาของเราจะดำเนินต่อไปเรื่อยๆมีทั้งเวลาที่เป็นอดีตเวลาที่เป็นอนาคตที่เราหวังถึงอนาคตที่จะเป็น ที่จะมีที่จะเป็นที่จะได้ในสิ่งที่เราหวังในสิ่งที่เราตั้งใจในสิ่งที่เรากำหนดในโชคชะตาด้วยตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่เอ เอ็นจิตนะครับเป็นไพ่แห่งการเชื่อมต่อแห่งจิตวิญญาณและความรู้สึกการชัยชนะและความได้รับความประสบความสำเร็จในช่วงนี้ของคุณ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอร์สนะครับ พลังงานไพ่สิบใบ ไพ่อยากบอกอะไรคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ความตั้งใจที่คุณเด็ดเดี่ยวและที่คุณตั้งใจทำกำลังส่งผลในอนาคตและในปัจจุบันของคุณในสิ่งที่คุณตั้งใจ มีสิ่งที่คุณรอคอยในเรื่องการเงินหรือการลงทุนคุณจะได้รับผลกำไรและสิ่งที่คุณได้มาอย่างคุ้มค่าในสิ่งที่คุณทำด้วยตัวของคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการลงทุน ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยงในอนาคตข้างหน้า แต่คุณจะเป็นคนที่วางแผนการอยู่ตลอดเวลาของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในครับ มีคนที่ที่เคยทำให้คุณผิดหวัง หรือคนอดีตที่เคย เลิกรากันไปมีโอกาสที่ได้กลับมาขอโอกาสการง้อขอคือเริ่มต้นการเรียนรู้การเรียนรู้และเริ่มต้นกันใหม่มีไพ่ของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์นะครับขอดูพลังงานไพ่ในอดีต ของชาวธาตุไฟก่อนนะครับว่ากับอดีต ของคุณเป็นเช่นไรนะครับไพ่อยาก บอกอะไรกับคุณนะมีพลังงานไพ่ Knight of Swords เป็นพลังงานไพ่การฝ่าฟันในเรื่องราวอดีตที่ผ่านมามันมีเรื่องราวบางเรื่องราวที่ยังมีความเจ็บปวดในความรู้สึกของเรามันเหมือนกับการที่เราพยายามทำเพื่อเขาคนนั้นแต่ใครคนนั้นในความรู้สึกของเราที่เคยทำให้ผิดหวังที่เคยทำให้เศร้าที่เคยทำให้เสียใจทำให้เราเจ็บปวดตอนนี้เราอาจเป็นฝ่ายที่กลับมารักตัวเองหรือการกลับมาดูแลตัวเองมีพลังงานไพ่ Two of Cups ความรักความห่วงใยความรักคือการให้ให้และเห็นคนที่รักมีความสุขความรักไม่ใช่ความรักที่ครอบครองคือการไว้ใจคือความเชื่อมั่นคือความเชื่อใจมีคนที่อยากมองตาคุณอีกครั้งหนึ่งหรือคนอดีตของคุณอยากหวนกลับอยากหวนคืนมีพลังงานไพ่ Judgment ผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้นคุณกับเขายังมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันอยู่ยังตัดกันไม่ขาดหรือมีพลังงานไพ่การที่จะได้พบเจอกับคนที่คุ้นเคยกับคนที่รู้ใจหรือคนที่เคยสัญญาจากอดีตชาติร่วมกันมา Justice เป็นพลังงานไพ่กฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอคำมั่นคำสัญญาใครผิดคำมั่นใครผิดสัญญาใครผิดข้อตกลงกรรมกำลังทำงานนะครับเป็นพลังงานไพ่คนที่เคยทำให้คุณเสียใจตอนนี้เขากำลังได้รับผลวิบากกรรมที่เขาทำไว้กับคุณไม่ว่าจะไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้จริงใจใครคนนั้นก็ไม่ได้แคร์ใครคนนั้นก็ไม่ได้สนใจเขามากตอนที่อยู่กับคุณคุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้วคุณดูแลด้วยความรู้สึกคุณดูแลด้วยหัวใจเหมือนแม่ดูแลลูกทุ่มเทให้กับเขาทุกๆอย่างดูแลและเอาใจใส่เขามีพลังงานไพ่เก้าถ้วยความไม่เติมเต็มหรือมีไพ่ของคนที่พบเจอกับคนที่เจ้าชู้คนที่หลอกลวงหรือคนที่รักเพศเดียวกันมีพลังงานไพ่ความรู้สึกที่ขาดหายก็คือถ้วยแห่งอารมณ์และหัวใจที่คุณเคยมอบให้เขาในวันนั้นเป็นสิ่งดีๆเป็นคุณค่าดีๆเป็นความทรงจำดีๆเป็นความรู้สึกดีๆสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆมีคนเก่าๆคนเดิมๆอยากพบอยากเจอหน้าคุณอยากพูดเรื่อง อนาคตร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่ง หรือมีคนที่อยู่ในสถานที่เก่าๆ สถานที่เดิมๆที่เคยคุ้นเคยกับคุณ หรือในตอนนี้มีคนที่กำลังรู้สึกถึงความหวังที่จะได้กลับมาในความรัก ในความสัมพันธ์ขอโอกาสให้เขาได้กลับมาแก้ไขพฤติกรรม และการกระทำของตัวของเขาเอง ไม่มีใครที่แก้กรรมให้กับใครได้ ต้องแก้ที่ตัวของตัวเอง หรือเขากำลังกลับมาแก้ที่ไขที่พฤติกรรมและการกระทำนิสัยใจคอของเขาคนนั้นคุณเคยเรียนรู้นิสัยใจคอของเขามาหมดแล้วใน Obstacle เป็นพลังงานให้การวางแบบแผน การวางเป้าหมายในวันเวลาที่เนิ่นนานในวันเวลาที่เปลี่ยนไป อารมณ์และความรู้สึกเปลี่ยนแปลงกันได้ จิตใจเปลี่ยนได้ ความรู้สึกเปลี่ยนได้ คำมั่นคำสัญญาเปลี่ยนได้ แต่ตอนนี้มีคนที่จะไม่เปลี่ยนแปลงหัวใจที่มีคุณ เขารู้สึกถึงความรู้สึกที่มีคุณอีกครั้งหนึ่งในวันที่เขาคิดได้ ในวันที่เขาตื่นรู้ ในวันที่เขากลับมามีสติ คุณกับเขายังมีจิตที่ผูกพันที่อธิษฐานขอพรกันไว้ ที่ยังต้องมากลับมาพบเจอกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Magician เป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้ เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นก็ได้ เป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ความรักคือการที่เรียนรู้และใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน การดูแลความห่วงใย ความเอื้ออาทรและการเกื้อหนุนความเห็นอกเห็นใจกับคนที่รักกับคนที่แคร์นะครับ เป็นพลังงานไพ่การแอบสืบการแอบส่อง มีคนที่ส่องคุณหนักมากในช่วงนี้ หรือคนอดีตที่ผ่านมาของคุณกำลังมองรูปคุณมองภาพคุณมองเรื่องราวต่างๆในวันที่ไม่มีเขา ในวันนี้เป็นคุณเป็นคนที่อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องมีเขาแต่เขาอยู่ไม่ได้ ในวันที่ไม่มีคุณนะมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างช่างว่างเปล่าเหลือเกิน ในวันที่ไม่ได้พบในวันที่ไม่ได้เจอ Devil นี่คือความผูกมัดความพัฒนาการ ความหลอกลวง ในวันนั้นเขาอาจจะหลงไปในชั่ววูบในชั่วครั้งในชั่วคราวของเขา ในวันที่เขากลับมาตกตะกอนตกผลึกแห่งความคิดเขาขาดคุณไม่ได้ มีคนที่จะกลับไปคลั่งรักคุณนะ Death คือการจบการเลิกราในเส้นทางเดินเนี่ยมีทั้งความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ มีพบมีเจอมีจากมีรานะครับ เป็นพลังงานไพ่เขาไม่อยากจากคุณด้วยความเจ็บปวดเขาอยากจากคุณด้วยความผูกพัน เป็นพลังงานไพ่การที่เริ่มต้นในวันที่สิ้นสุดมีคนที่อยากเข้าไปในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุไฟนะสำหรับบางท่านอาจมีการที่สำหรับคนโสดจะได้พบเจอกับคนที่เข้ามาเกื้อหนุนเกื้อกูลดูแลห่วงใยซึ่งกันและกันพัฒนาเป็นครอบเป็นครัวซึ่งกันและกันการที่ ไว้ใจและการจริงใจต่อกันนะครับในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะอาขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบัน นะครับมีพลังงานไพ่ Judgment นะครับเป็นพลังงานไพ่การกระทำร่วมกันมานะเป็นพลังงานไพ่ผลที่คุณกับเขาเคยทำจากอดีตการพบการเจอการที่มีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันตอนนี้มีคนที่ผูกพันกับคุณหรือการที่เหมือนเราได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งคนคนนี้แหละคือคนที่ใช่สำหรับเราเหมือนต้องชะตาเหมือนถูกชะตาพูดคุยแล้วเหมือนเข้าอกเข้าใจแล้วมีความคิดแนวคิดไปในทิศทางเดียวกันนะครับเป็นพลังงานไพ่เดท สำหรับบางท่านอาจมีการที่พบเจอกับพ่อไม้แม่ไม้คนที่เคยผิดหวังมาเหมือนคุณหรือคนที่เคยเสียใจในเรื่องความรักมานะมีการที่เข้ามาดูแลและ support ในเรื่องจิตใจซึ่งกันและกันมีไพ่ของการ move on วันเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดสำหรับบางท่านอาจมีการที่ยังลืมเหตุการณ์เก่าๆเหตุการณ์เดิมๆความรู้สึกเดิมๆที่เราเคยมอบให้กับเขาคนนั้นคนอดีตของคุณในความรู้สึกของคุณไปแล้วคนที่เรามอบใจให้เขามากที่สุดในวันที่เราเจ็บปวดที่สุดคือคนที่เรารักคือคนที่เราแคร์คือคนที่เราไว้ใจ ในตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวขึ้นเราบังคับจิตใจใครไม่ได้ในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจในวันที่สุดจะรั้งในวันที่สุดจะยื้อเราก็ต้องเป็นฝ่ายที่เลือกที่จะปล่อยไปการลังเลความสับสนความคิดวกวนของเขาคนนั้นกำลังคิดสับสนในสิ่งที่เขากระทำผิดไว้คุณคุณยังให้อภัยหรือคุณยังให้โอกาสกับเขาได้เข้าไปในชีวิตของคุณหรือเปล่าใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็อยากตัดอยากตัดคุณออกจากความรู้สึกเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเขาคงทำผิดกับคุณไว้มากทำผิดกับคุณไว้เยอะคงไม่มีหน้าที่จะกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ยิ่งเขาพยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ความรักการดูแลยิ่งเพิ่มพูนเขาห่วงคุณมากเขากำลังห่วงคุณอยู่มีพลังงานให้ความคิดถึงอ้อมกอดที่อบอุ่นแววตาที่ชัดเจนเขาอยากกลับไป เป็นครอบเป็นครัวกับคุณ Wheel of Fortune วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ อดีตที่ผ่านมาแล้วเขากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้เขาขอแก้ไขในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันและเขาจะสร้างวันเวลาที่เป็นปัจจุบันให้เป็นความทรงจำที่ดีแห่งอนาคตที่เราไปถึงในวันอนาคตที่เป็นปัจจุบันของเราสองคนมีพลังงานไพ่เก้าเหรียญความสดใสความโสดสวย รวยรอในแบบคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวคุณเองคุณเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองคุณเป็นคนที่มีแบบแผนคุณเป็นคนที่รู้ว่าไหนดีอันไหนคู่ควรกับเราอันไหนไม่ดีเราก็ต้องปล่อยไปเพราะกับสิ่งที่เป็นความทุกข์ความเศร้าความเสียใจรักก็ทุกข์ความผูกพันก็ทุกข์เศร้าก็สุขก็ปะปนกันไปความทุกข์ความสุขความเศร้าความเสียใจมันอยู่ในความรู้สึกของเราแต่เราเป็นคนที่จะไม่ยอมแสดงถึงความรู้สึกที่โศกเศร้าออกมาความร่าเริงความสดใสความแจ่มใสในตัวของคุณเองมีพลังงานไพ่ห้าดาบมีพลังงานไพ่ดีไฮพิเทศความลับการปกปิดการซ่อนเร้นกับความหงุดหงิดความว้าวุ่น ความกังวลใจนะในวันที่เราได้มาพบในวันที่เราได้มาเจอแล้วมันเหมือนมีความรู้สึกที่ผูกพันมีความรู้สึกที่กังวลกวายอยากอยู่ร่วมกันอยากใช้ชีวิตด้วยกันชีวิตคู่ที่มีความอบอุ่นที่มีความเข้าใจที่การพูดการคุยและการพูดคุยต่างฝ่ายต่างพูดออกมาจากความรู้สึก ในความรู้สึกที่แท้จริงซึ่งกันและกันนะครับสำหรับบางท่านมีการที่ได้พบเจอโชคชะตานำพาพรหมลิขิตแห่งรักนำให้เราได้มาพบเจอกัน คุณกับเขาเคยพบเจอกันมาก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้เกิดขึ้นมาหมดแล้ว ในความรู้สึกในตอนนี้ของคนคนนั้น คุณคือคนที่คุ้นเคย คุณคือคนที่รู้ใจ คุณคือคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่เขาอยากเข้าไปใช้ชีวิตร่วมกับคุณในช่วงนี้นะ มีพลังงานไพ่การที่คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจ หรือในสำหรับบางท่านเป็นการที่ยัง ยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจ ให้ใครเข้ามาในชีวิต เพราะเราอาจจะเป็นฝ่ายที่เลือกว่าคนคนนั้นจะทำให้เราเสียใจหรือเปล่า เราจะดูถึงพฤติกรรมการกระทำและความรู้สึกของคนที่รักของคนที่แคร์พร้อมที่จะทุ่มเท พร้อมที่จะอยู่ด้วยกัน ในวันที่ทุกข์เราจะอยู่ด้วยกัน ในวันที่สุขเราจะก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆ ไปด้วยกันมีไพ่พลังงานไพ่การพูดคุยสำหรับบางท่านมีการที่ความรักที่ห่างไกลกันที่ต่างกันโดยระยะทางนำพาให้ได้มาพบเจอกัน มีการพูดคุยถึงเรื่องอนาคตการวางแบบแผนหรืองานมั่นงานหมายในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะมีพลังงานไพ่สี่เหรียญมีพลังงานไพ่ The World นะครับเป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้เป็นประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ต่างฝ่ายต่างเรียนรู้นิสัยใจคอพฤติกรรมการกระทำร่วมกันนะหรือมีพลังงานไพ่คนที่ อดีตของคุณอยากวนกลับอยากหวนคืนอยากขอเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งคุณกับเขายังมีผลการกระทำร่วมกันที่เขายัง ต้องมาพบมาเจอคุณอยู่นะในตอนนี้มีคนที่ไปรับกรรมก่อนถึงจะรู้ว่าความรักความห่วงใยความผูกพันเป็นเช่นไรนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา ว่าจะเป็นยังไงนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามีพลังงานไพ่เดทนะเดทคือพลังงานไพ่ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจเป็นพลังงานไพ่ความพลัดพรากแห่งความรักมีคนที่ในวันที่จบกันเข้าไปเรียนรู้ในวันที่ไม่มีคุณมีเรื่องราวมากมายในชีวิตของเขาคุณคือแรงผลักดันที่ทำให้ชีวิตของเขาก้าวต่อไปคุณคือคนที่เคยให้กำลังใจเขาในวันที่เขาทุกข์ในวันที่เขาเศร้าในวันที่เขาเสียใจดีแห่งแมนความทุกข์ความเศร้าความเสียใจติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆเขายังเอาคุณออกจากหัวของเขาไม่ได้มันมีเรื่องราวค้างคาใจของเขามากมายที่เขายังไม่ได้ทำเพื่อคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ในเด็กถือเหรียญสิ่งดีโชคดีความรู้สึกใหม่โอกาสใหม่มันเหมือนเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาล่าเริงกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งในความรู้สึกของเราในสิ่งที่เราอยากเป็นในสิ่งที่เราอยากได้ในสิ่งที่เราอยากมีในสิ่งที่เป็นตอนนี้ของเราโอกาสของคนที่จะเข้ามาในตอนนี้เราอยากได้ให้กับคนที่มั่นคงในเรื่องความรักการดูแลและการเอาใจใส่ซึ่งกันและกันถ้ามีคนที่เข้ามาแล้วไม่จริงใจไม่ชัดเจนคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่อยู่ด้วยตัวของคุณเองดูแลตัวเองเป็นไพ่แห่งการที่เราดูแลตัวเองมากขึ้นเรารักตัวเองเราเอาใจใส่ตัวเองคนที่รักคนที่แคร์คนที่ห่วงใย คนที่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกันมีพลังงานไพ่ใน Nine of Pentacles มีไพ่ของ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆนะที่อาจมีสำหรับบางท่านมีการที่มาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นพูดคุยถึงเรื่องอนาคตกันและกันนะขอโอกาสให้กับเขาได้พิสูจน์ในตัวของเขาในการกระทำขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักไปกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะเขาอยากขอร้องเขาอยากขอคืนดีเขาจะไม่ทำผิดอีกแล้วในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดพลั้งผิดไปในอดีตที่ผ่านมานะครับอขอดูพลังงานไพ่ในสรุป ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟนะครับ มีไพ่ของสามดาบนะมีพลังงานไพ่ความเจ็บปวดความเสียใจมันมีความเจ็บปวดมันมีความเสียใจมันมีเรื่องราวต่างๆหรือเขาอาจเป็นฝ่ายที่ใช้คำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจซึ่งกันและกันหรือมีคนที่ดึงมือที่สามเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีคนที่กำลังเจ็บปวดในวันที่เขาไม่เหลือใครในวันที่เขาไม่มีใครเขาคิดถึงคุณเป็นคนแรกคิดถึงคนที่ห่างไกลคิดถึงคนที่ห่างไปคิดถึงคนที่เคยรักคิดถึงคนที่เคยผูกพันเขากำลังตั้งใจทำในหน้าที่โฟกัสในเรื่องการงานที่จะมีอนาคตที่มั่นคงในเรื่องการเงินของเขามีพลังงานไพ่แห่งการรอคอยมีคนที่อยากรู้ทุกเรื่องราวของคุณมีคนที่กำลังแอบส่องมีคนที่แอบมองคุณอยู่ห่างๆอยากเข้ามาในความรักความสัมพันธ์กับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่การคิดการทบทวนการมีสติการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมาด้วยเซนส์ด้วยลางสังหรณ์ด้วยสัมผัสของคุณคุณจะสัมผัสถึงความอบอุ่นของคนที่เข้ามาความชัดเจนของเขาความจริงใจของเขาความรู้สึกของเขาเป็นของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ในห้าถ้วยนะสิ่งที่เสียใจสิ่งที่เจ็บปวดในตอนนี้คือคนอดีต ของคุณกำลังเจ็บปวดอยู่ในวันที่เขากำลังทุกข์เศร้าเสียใจกินไม่ได้นอนไม่หลับหลับตาลงข่มตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่เรื่องราวต่างๆที่ในวันนั้นที่เขาไม่ทำไม่ดีไว้คุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำพูดคำจาเรื่องการกระทำของเขาความผูกพันสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพัน ใจที่ผูกพันจิตที่ผูกมัดเชื่อมโยงแห่งความรู้สึกที่คุณกับเขายังตัดขาดกันไม่ได้นะมีคนเก่าๆคนเดิมๆอยากกลับมาปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้วเข้ามาสอบถามข้อมูลการดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ